สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผลนอยมัดรวมเมื่อวานนะครับผม เข้าเล็กเจาะนะครับผมรอบปกติและ VIP นะครับ เลขเด่น วันนี้นะครับผม8และ2ฟัน8นะครับ 82 83 86 87 23 26 27เลข3ตัว823 826และ827นะครับผม สำหรับเลขเด่น ชุดแยกนะครับผม ผลเมื่อวานนะครับเข้าเฉพาะรอบปกตินะครับผม รอบพิเศษนะครับเด่น9และ8รอบปกติ9และ2นะครับ และรอบ VIP 5และ9นะครับผม แนวทางหวยลาวนะครับผม ลาวพัฒนา เล็กเด่นนะครับผม5และ0นะครับ ฟัน5นะครับ 50 56 57 58นะครับ 06 07 และ 08 นะครับ 506 507 นะครับ และ 508 นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยังเปิดรับเข้ากลุ่มฟรีนะครับผมนะเป็นกลุ่มไลน์นะครับ ท่านใดที่อยากจะติดตามกันนะครับ ในกลุ่มก็สามารถ add ID ไลน์มานะครับที่เบอร์ 0971344064 นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับผม สวัสดีครับ